สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกับเหมยลี่กันอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนะคะ ไม่ได้ลงคลิปไปหนึ่งวันนะคะ ติดธุระอีกแล้วนะคะ ก็ขออภัยสำหรับคนที่ติดตามทางหน้า YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ก็มาลงคลิปให้แล้วนะคะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดของวันนี้นะคะ ว่าเหมยลี่ขอไปสรุปผลประกอบการนะคะ ที่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนเนาะ เมื่อวานนะ ไม่ได้ลงทางหน้า YouTube แต่ให้ทางหน้าเฟซไปนะคะ สองคู่นะคะ ก็คู่แรกนะคะ คู่นี้นะคะ จบเกมด้วยสกอร์เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ ก็เหมยลี่ให้กดสูงเต็มเกมในราคา สองถึงสองจุดห้า ไปนะคะ คู่นี้ก็เสียครึ่งไปนะคะ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะ คู่ลิเวอร์พูลนะคะ คู่นี้เหมยลี่กดสูงในราคาสามลูกไปนะคะ ก็คู่นี้จบเกมด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะคะ ก็ได้กินเต็มนะคะ ก็ ขอแสดงความยินดีสำหรับคนที่ติดตามทางหน้าเฟซด้วยนะคะ ก็เสียครึ่งคู่หนึ่งนะคะ แล้วก็กินเต็มคู่หนึ่งนะคะ เรามาดูทีเด็ดของวันนี้กันดีกว่านะคะ ก็วันนี้นะคะ ทางบ้านผลบอลนะคะ เข้าเว็บเหมยลี่เข้าเว็บบ้านผลบอลไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ เกิดจากทางเว็บหรืออะไรเข้าไม่ได้ก็จะมาให้ใน หน้านี้เลยนะคะ สำหรับทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เหมยลี่นะคะ เอามาฝากในนี่เลยนะคะ โมนาโกนะคะ พบกับนีซนะคะ คู่นี้นะคะ แข่งกันในเวลาเที่ยงคืนนะคะ สำหรับคู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันดีกว่านะคะ อ่าฟอร์มการแข่งนะคะ สองคู่นี้นะคะ เจอกันนัดล่าสุดนะคะ สองทีมนี้เจอกันนัดล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จบเกมด้วยสกอร์เสมอนะคะ สอง ประตูต่อสองนะคะ ครึ่งแรกมีสกอร์อยู่ที่ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งนะคะ ทั้งสองทีมนะคะ พบกัน ห้า นัดล่าสุดนะคะ ครึ่งแรกมีสกอร์ทุกนัดเลยนะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ ก็มีสูงสาม สี่นัดนะคะ ไม่มีอ่าไม่ใช่สกอร์สูงอยู่ที่หนึ่งนัดนะคะ เราไปดูฟอร์มนะคะ การเล่นในบ้านของทางฝั่งเจ้าบ้านกันต่อเลยนะคะ การเล่นในบ้านนะคะ ของทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะ มีชนะอยู่ที่สองนัดนะคะ เสมอสองนะคะ แล้วก็แพ้อยู่ที่หนึ่งนัดนะคะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกมีอยู่ที่สามนัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่สองนัดนะคะ เราไปดูกับทางฝั่งผู้มาเยือนกันต่อนะคะ สำหรับ ทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ ห้านัดล่าสุดในการเล่นนอกบ้านนะคะ ก็ยังไม่เคยชนะเลยนะคะ เสมอสอง แล้วก็แพ้ไปที่สามนัดเลยทีเดียวนะคะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงนะคะ ครึ่งแรกนะคะ ก็มีสกอร์อยู่ที่สองนัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่สามนัดนะคะ ทุกคน เราไปดูราคาบอลกันต่อดีกว่านะคะ สำหรับราคาบอลคู่นี้นะคะ เหมยลี่แนะนำนะคะ ครึ่งแรกในราคาหนึ่งลูกนะคะ คิดว่าอ่า หนึ่งลูกนะคะ ครึ่งแรกน่าจะมีแน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะ รอบอลแข่งไปสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะ แล้วไปเช็คราคานะคะ เหมยลี่แนะนำให้ย้ำนะคะ ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง อีกทีนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ แนะนำในราคา สองถึงสองจุดห้า นะคะ แนะนำนะคะ ให้รอราคานะคะ ก็ก่อนบอลแข่งหรือไม่ก็บอลแข่งไปสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เข้าไปเช็คราคากันอีกทีนะคะ เหมยลี่คิดว่า สามลูกนะคะ น่าจะมีนะคะ สำหรับคู่นี้นะคะ ก็เลย แนะนำในราคา สองถึงสองจุดห้า ไปนะคะ หรือไม่ก็ในราคา สองจุดห้า ก็ได้นะคะ ก็เฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ ชอบจัดขัดสวนเหมยลี่กันได้เลยนะคะ เหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ เอาไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละท่านกันได้เลยนะคะ ก็เฮงๆกันทุกคนเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ใครนะคะที่อยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนะคะ สนใจทีเด็ดเพิ่มเติมนะ สามารถแอดแอดไลน์น้องเหมยลี่นะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ ก็เหมยลี่ทิ้งไลน์ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เหมยลี่ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ